ฟุตบอลยูโรนะครับโปรตุเกสผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จหลังจากเอาชนะโปแลนด์ในช่วงดวลจุดโทษครับ ฟุตบอลยูโร 2016 รอบก่อนรองชนะเลิศคู่แรกนะครับระหว่างโปแลนด์กับโปรตุเกสที่เมืองมักเซได้เกิดเหตุวุ่นวายก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อแฟนบอลของทั้งสองชาติก่อเหตุปะทะกันบริเวณหน้าสนามจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้สเปรย์พริกไทยและปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าระงับเหตุในขณะที่ยูฟ่าตัดสินใจทำพิธีไว้อาลัยให้กับเหยื่อเหตุก่อการร้ายที่สนามบินในตุรกีก่อนที่จะทำการเขี่ยบอล ในส่วนของเกมการแข่งขันนะครับประตูแรกของเกมเกิดขึ้นอย่างเร็วตั้งแต่นาทีที่ 2 เมื่อโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ได้ยิงจ่อๆครับให้โปแลนด์ขึ้นนำก่อน 1-0 แต่โปรตุเกสตามตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่ 33 จากลูกยิงหน้ากรอบเขตโทษของเลนาโต ซานเชสหลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มจบ 90 นาทีเสมอกัน 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษแต่ก็ยังหาผู้ชนะไม่ได้ทำให้ต้องมาดวลจุดโทษตัดสินปรากฏว่ายาคุบบราซิสคอฟสกี้ของโปแลนด์เป็นนักเตะคนเดียวนะครับที่ยิงไม่เข้าส่งผลให้โปรตุเกสเอาชนะไปในช่วงดวลจุดโทษด้วยสกอร์ 5-3 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างเวลกับเบลเยียมที่จะแข่งขันคืนนี้นะครับในเวลา 02:00 น จากนั้นไปดูทีมที่ผิดหวังกันบ้างครับบิเซนเต้ เดบอสเก้โค้ชทีมชาติสเปนประกาศลาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยหลังจากพาทีมแพ้อิตาลี 0-2 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูโร 2016 ทำให้สเปนพลาดโอกาสจะคว้าแชมป์ยูโร 3 สมัยติดต่อกันเดบอสเก้ในวัย 65 ปีนับเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดของสเปนเลยนะครับด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปี 2008 ก่อนจะคว้าแชมป์โลกได้เป็นสมัยแรกในปี 2010 ครับ